เพราะพวกเธอเป็นผู้หญิงที่อยู่ไม่สุขและอยากจะพาทุกคนไปดู ไปเที่ยวให้ไกลแสนไกลไปทานข้าวด้วยกันไหม เปลี่ยนวันเดิมๆที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมมาแล้วค่ะ
ทุกวันอังคารกับวันพุธ8:30ถึง9โมงกับเราสองคนวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมค่ะ
และแน่นอนค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ เราจะมีเรื่องราวที่ happening มาฝากคุณผู้ชมแน่นอน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยในช่วง What's Happening ค่ะ
สนับสนุนโดยแอมบีเพอร์
เข้ามาในช่วง What's Happening นี้นะคะ ต้องบอกว่านี่ happening มากๆเลย
ค่ะเรื่องอะไรคะ
ถ้า
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร ถ้าคุณผู้ชมได้ไปเดินแถวๆสยามแถวมาบุญคลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะบอกว่ามีการ paint ที่เจ๋งมาก
paint อะไร paint อะไร paint ตู้ paint อะไรอย่างเงี้ยหรอเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่ สาวๆ อย่างเราหรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชอบรองเท้า คนนี้เนี่ยนะเขาเป็นคนที่แบบ paint รองเท้าเก่งมาก เมื่อก่อนเนี่ยเขามีโต๊ะโต๊ะเดียวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็นั่ง paint แบบก็มีคนมาจ้างเขาบ้าง ปัจจุบันเนี้ยคนต่อแถวยาวเหยียดออเดอร์โหเยอะมาก
ให้มา paint รองเท้าเหรอ
ใช่ paint รองเท้าใครอยากมีรองเท้าแบบใหม่ที่เป็นของตัวเองคนเดียว
อ๋อ มันไม่เหมือนใครอะเนาะ
ไม่เหมือนใครนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ
ขั้นแรกก็คือเริ่มเอาจากจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่า เคยทำงานศิลปะด้านอื่นมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียนบนเฟรมหรือว่าลอยตัวอะไรทุกอย่าง พอสุดท้ายแล้วลองการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมา คิดว่าเป็นความบังเอิญมากกว่าที่ได้ไปร่วมงานเทศกาลแสดงศิลปะของรองเท้าก็เลยลองเข้าไปดูฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเก็บเอาทิ้งไว้ก่อน พอเบื่อจากการทำงานประจำเลยคิดว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองก็เลย คิดว่าเพ้นรองเท้าเป็นครั้งแรก เริ่มตั้งแต่ผ้าใบจนถึงรองเท้าหนัง แล้วที่สำคัญก็คือที่ทำได้ปกติก็คือจะเป็นมีทั้งรองเท้าทั้งสองอย่าง เว้นพลาสติกฮะ แล้วก็ยางที่ยังไม่สามารถเพ้นได้ ส่วนใหญ่แล้วที่นิยมที่สุดก็คือจะเป็นผ้าใบ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีทุกเพศทุกวัยฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะนำลายมาเอง โดยที่ทางร้านจะเป็นคน เลือก composition หรือ วางให้มันสวยมากกว่า ช่องทางการติดต่อมีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ www.watchshop.com เข้ามาที่เว็บไซต์ของเราได้เลยครับ
เรียกได้ว่าใครที่อยากมีรองเท้าที่ create ลายด้วยตัวเอง ก็สามารถแวะเวียนมาได้ที่ร้าน Watch Shop ชั้น 6 ศูนย์การค้ามาบุญครอง จะมาพร้อมรองเท้าหรือมาตัวเปล่าก็ได้ แต่ที่สำคัญต้องอย่าลืมลายที่จะให้วาดลงบนรองเท้าด้วยนะคะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมเรียกว่าเด็กสมัยใหม่นะถ้ามีความฝันและมีความตั้งใจที่ดีก็อะไรเล็กๆเนี่ยทำให้เกิดความใหญ่ได้ยิ่งใหญ่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจแล้วก็มีความพยายามนะคะและร้านของเขานี่นะชื่อว่า
อืม ใช่
What's Shop เห
ร้านอะไร
มือนชื่อช่วงของเราเลย What's happening What's Shop นะวัยรุ่นเห็นไหม
<laughs> ร้านอะไรร้านอะไรถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีรองเท้าที่เป็นวัยรุ่นนะคะหรือว่าไม่มีใครเหมือนของเราในโลกนี้นะก็ไปร้านนี้กันได้
ใช่
ไหนๆพูดถึงเรื่องรองเท้าละใส่รองเท้าสวยๆก็แล้วนะคะแต่ว่ามันมีบางเรื่องนะที่ไม่สวยสำหรับรองเท้า
ใช่
นั่นก็คือเรื่อง smell welcome กลิ่นอับกลิ่นชื้นของรองเท้าเรามีวิธีรักษากลิ่นอับกลิ่นชื้นของรองเท้ามาบอกคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะยิ่งช่วงนี้นะเป็นช่วงหน้าฝน
อืม
บางทีอย่างคุณสามีของเจี๊ยบเนี่ยนะไปออกกำลังกายไปตีกอล์ฟตอนเช้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บางทีฝนตกน้ำ
คุณสามีกิจกรรมแมนมาก
กิจกรรมแมนมาก
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ออกกำลังกายตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟแล้วยิ่งปัจจุบันนี้เวลาฝนตกก็ยังจะปั่นต่อไป
ใช่ไหมคะ จะปั่นเข้าไป
ยังจะตีต่อไปกางร่มแล้วก็ตีต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าเนี่ยมีกลิ่นอับชื้นมากๆเอาเหรอ
เฮ้ยอย่ากางร่มนะเดี๋ยวฟ้าผ่า จริง
งั้นก็ให้อับแล้วพอกลับมาเนี่ยนะคะรองเท้าแล้วเสื้อผ้าเนี่ยโอ้โห
สุดยอด
สุดยอดนะคะคุณสามีเพราะฉะนั้นืนี่นะเดี๋ยวจะมีการเสนอแนะนำวิธีให้ข้อแรกนะคะคือเอารองเท้าผ้าใบมาแล้วดูแผ่นรองข้างในเจ๊ว่าจริงๆส่วนใหญ่มันจะมาจากแผ่นรองเพราะว่าเท้าเราเนี่ยกดแผ่นรองเอาไว้แผ่นรองนั้นก็จะเหม็นเอาแผ่นรองออกมา
อ ม ค่ะ อืม คือหมายความว่าให้เปลี่ยนแผ่นรองซะดีกว่า
เปลี่ยนแผ่นรองซะดีกว่าเพราะว่าแผ่นรองปัจจุบันนี้เขามีซื้อแบบว่าที่กันแบคทีเรียได้
ค่ะ อ๋อ
แบคทีเรียนี่นะคะคือปัญหาของกลิ่นอับ
เออใช่พูดถึงเรื่องแบคทีเรียถ้าเกิดว่าวิธีนี้โอเคได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ลองใช้กันดูส่วนอีกหนึ่งวิธีนะคะง่ายสุดๆเลยคือซักมันไปเลย
ซัก
ซักไปเลยล้างน้ำซักเสร็จแล้วตากแดด
ไว้
ตากแดดไว้เลยไว้กลางแดดให้มันแห้งคาแดดกันไปเลย
ถ้าฝนตกซ้ำเข้ามาอีกอะ
ก็ไปซักใหม่ตากแดด
ใช่ไหมวันรุ่งขึ้นสามีอดออกกำลังกายเดี๋ยวงอนนะ
เออ อ่ะอีกหนึ่งวิธีที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะก็คือว่าใช้ผงฟูนี่แหละที่ทำขนมเนี่ยนะคะก็คือใส่เอาไว้แช่ไว้ข้ามคืนคือโรยไปเลยโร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 ยแล้วไอ้ผงฟูเนี่ยจะดูดกลิ่นอับชื้น
อ่ะ อ
นั่นแหละก็ได้อีกหนึ่งวิธีแต่ก็อาจจะไม่ได้กลิ่นหายไปเลยซะทีเดียวก็ช่วยได้เท่านั้นเอง
ืม อืม อาจจะไม่เร็วมากนักนะคะนี่แล้วเรามีอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วิธีนี้นะเรียกว่าเป็นวิธีที่ไฮเทคมากๆนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหสมัยนี้มันง่ายๆค่ะ
ง่ายง่าย
เอารองเท้าของคุณสามีมาเดี๋ยวนี้นะคะเขาเป็นสเปรย์แค่เป็นสเปรย์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ขจัดกลิ่นบนผ้านะคะสเปรย์ความหอมสดชื่นให้กับเนื้อผ้าโดยไม่ต้องซักเลย
อืม
ก็คือเอามาปุ๊บฉีดสเปรย์ไปปุ๊บหอมทันทีคุณผู้ชมอาจจะอ้าวหอมแล้วแต่ว่าเชื้อโรคยังอยู่หรือเปล่าแบคทีเรียยังอยู่หรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าเขาแก้ปัญหาถึงชั้นในเลย
อืม คือฆ่าไอ้เชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรไปเลย
ใช่
ก็ไม่มีกลิ่นเหม็น
ใช่ค่ะ
เออก็ดี
ก็คือว่าอะไรที่มันเคยแบบเหม็นเคยอับชื้นเนี่ยจะหายไป
อืม
โดยแก้ถึงจุดต้นตอเลย
ค่ะ
อันนี้ดีมากๆ
เออเนี่ยนะคะลองไปทำกันดูได้4วิธีที่เรานำมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ก็เป็นวิธีดีๆ ที่จะทำให้กลิ่นอับของรองเท้า หรือว่ากลิ่นอับในที่ต่างๆเนี่ยไม่มี
ใช่แล้ว
เสื้อผ้าอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ช่วงต้นนะคะเราพูดเรื่องศิลปะกันไปแล้วนะ เดี๋ยวช่วงต่อไปหลังจากเบรกโฆษณานะคะ จะมีเรื่องลึกๆเกี่ยวกับศิลปะจะเป็นยังไงต้องติดตามชมค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม พ่อเป็นดังสายทาน
คุณผู้ชมคะวันนี้วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่ที่เรียกว่า happening มากๆนะคะ ไม่ใช่แต่สถานที่ที่นี้จะสวยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังให้ความรู้ด้วย พระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะเป็นยังไงคะสวยมากเลยนะคะ และข้างในนะคะกำลังมีนิทรรศการที่สำคัญมากๆ จะเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เจี๊ยบได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เจี๊ยบยืนอยู่กับท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรรองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบ
อยากจะให้ท่านผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แนะนำและก็เล่าเกี่ยวกับที่มาที่ไปค่ะของโครงการศิลป์แผ่นดินค่ะ
เป็นงานของสถาบันสิริกิติ์ที่เป็น training center อยู่ที่สวนจิตรลดานะคะ
ค่ะ
เพราะตอนท่านขอลูกหลานชาวนาชาวไร่ที่ยากจนมาฝึกงานศิลปะเหล่านี้ รับสั่งว่า ขอมาหนึ่งคนแล้วขอไปอยู่บ้านพระเจ้าอยู่หัวบ้านพระราชินี งานที่น้องเห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
35 ปีเกือบ40 ปีแล้วที่ท่านทรงงานมาอันนี้เป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่แท้ๆก็เลยเริ่มศิลป์แผ่นดินครั้งที่1ตอนสมเด็จพระนางเจ้าเจริญพระชนมายุ
ค่ะ
60 นะคะให้เขารวมใจกันทำของลงไปเต็มที่ทำตอบแทนพระคุณท่านก็เลยเกิดศิลป์แผ่นดินมาจนถึงนี้ครั้งที่5แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะขอให้ท่านผู้หญิงนะคะ ช่วยพาเจี๊ยบนะคะ
ค่ะ
เดินแล้วก็อาจจะมีแบบบางชิ้นที่ขอให้ได้
ได้ค่ะ
ช่วยอธิบายด้วยอย่างเริ่มที่ชิ้นแรกนี้ก่อนได้ไหมคะ
ค่ะศรีวิกาการอันนี้เรียนแบบมาจากศรีวิกาการที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทและผ้าม่านต่างๆอะไรเนี่ยก็เป็นผ้าไหมปักด้วยทองหลังคาจะซ้อนกันเป็น2ชั้นแล้วตรงหน้าบันข้างหน้าเนี่ยค่ะเป็นทองคำสลักดุลแล้วฉลุโปร่งนะคะพญานาคทุกตัวคาบเพชรรูปหยดน้ำไว้
ค่ะ นี่นะคะ1 ปีกับ6
ค่ะ
เดือนเท่านั้นเองไม่อยากจะเชื่อเลย
แล้วก็ใช้คน160คนทำแล้วหลังคาบนหลังคาที่เป็นแหลมๆที่น้องเจี๊ยบเห็นนะคะตรงนั้นเรียกว่าบาลาลีกระจังตาอ้อยเล็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ยังเป็นองค์
เป็นทองคำแล้วก็มีเทวดาอยู่ทุกกระจังตาอ้อยหมดเลยเพราะว่าในแถบเอเชียเนี่ยเขาถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นเหมือนสมมุติเทพ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นท่านมีเทวดาปกปักรักษาอยู่ประจำพระองค์
รอบทิศต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าอย่างที่ท่านผู้หญิงได้เล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆที่เนี่ยก็จะมีประวัติของแต่ละชิ้นอยู่ด้วยถ้าสมมติว่าเราพาลูกหลานมาหรือว่าแม้แต่ตัวเราเองที่อยากจะศึกษาหาความรู้นะคะก็มาถึงเนี่ยพอมาดู
ค่ะ มีค่ะ
ชิ้นงานในแต่ละชิ้นแล้วเนี่ยก็สามารถอ่านประวัติได้ แล้วก็ได้ศึกษาด้วยเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีหลงเหลือในยุคนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าท่านได้อนุรักษ์ตรงนี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
อันนี้นะคะจะมาถึงงานไม้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งพอเดินเข้ามาในนี้นี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีการแกะสลักไม้ทั้งจะไม่แน่ใจว่าเป็นใช้ทั้งชิ้นยังไงนะคะเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตให้ท่านผู้หญิงอธิบายให้ฟังค่ะ
อันนี้ฉากไม้แกะสลักอันนี้เรื่องตำนานเพชรรัตน์นะคะเป็นไม้สักทองแต่เราไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันเราเอามาต่อกันเอามาเพาะกัน
ค่ะ
จะกี่รอยเท้าที่ไปเหงื่อพ่อที่ลังรี
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็ได้พาเด็กน้อยคนนี้นะคะ คือเบนเน่คือลูกของเจี๊ยบเองค่ะ จะมาเดินดูพระที่นั่งอนันตสมาคมด้วยกันนะคะเบนเน่กราบสวัสดีท่านผู้หญิงก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เจี๊ยบจะขออนุญาตพาลูกนะคะ
ค่ะ
ไปเดินชมให้ทั่วๆนะคะ
ค่ะ
ต้องขอให้ท่านผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่แบบหลายๆ
ค่ะ
คนสนใจที่อยากจะมาที่นี่ค่ะ
ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะพวกเราลองมาแวะดูฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่ช่วยเขียนลงในสมุดแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเขาทำเป็นยังไงจะติชมเป็นยังไงสมบัติของแผ่นดินที่ลูกหลานชาวนาชาวไร่สมัยรัชกาลที่9เนี่ยฝากไว้กับแผ่นดินที่ทั้งสองพระองค์ทรงทำมาเนี่ยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจี๊ยบต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถมากเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องขา
วันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูก
ครับ
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย
ความงดงามของผลงานในงานศิลป์แผ่นดินไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ภายในยังมีชิ้นงานเด่นๆอีกหลากหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรือพระที่นั่งจำลองศรีสุพรรณหงส์ที่ตัวเรือทำด้วยเงินถมทอง และประดับประดารายละเอียดของชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยทองลงยาราชาวดีและเพชร นอกจากนั้นยังมีบุษบกมาลา เครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ ที่จำหลักด้วยทองประดับเพชร พระที่นั่งพุทธาณถมทอง สุพรรณเพตรา รวมทั้งบุษบกจตุรมุขพิมาน บุษบกเรือนยอดขนาดใหญ่ที่จำหลักด้วยไม้สักทอง และเครื่องทองจำหลัก นับเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ทรงคุณค่า และแสดงออกถึงความสามารถของเหล่าช่างศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้า หนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่
ค่ะเจี๊ยบกับเบนเน่นะคะก็ได้เดินเที่ยวชมนะคะในพระที่นั่งอนันตสมาคมมาครึ่งงานแล้วนะคะได้เห็นในพระอัจฉริยภาพขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะคะต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆอยากให้ทุกคนได้มาดูเหมือนเราสองคนนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาเข้าชมที่นี่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าวันจันทร์เราปิดนะคะแต่ว่าจะเปิดทุกๆวันนะคะและค่าบัตร150 บาทสำหรับนักเรียนนะคะ75 บาทและในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีนะคะและวันเด็กที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบกับเบเน่นะคะจะขอไปดูต่อนะคะดีไหมเบเน่ดีไหมสวัสดีนะครับสวยๆ1 2 3 <laughs> ไปก่อนนะคะ
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนา
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะนี่ที่ผ่านมาแล้วเรามีทริคดีๆแล้วก็มีทริปนะที่พาคุณแม่ไปเที่ยวแล้วด้วยแล้วนี่
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเอามาฝากคุณผู้ชมเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของคุณผู้ชมนะคะเป็นของเราสองคนเค้กไอศครีม
ของเรา
มีคนละอันมีคนละอันเพราะว่าเราจะเอาไปฝากคุณแม่เรา
ใช่แล้ว
เขาให้เรามา
ใช่แล้วค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่แบบโอ้ยเนี่ยอยากได้แบบนี้ไปให้คุณแม่บ้างนะคะ
ก็ไม่ต้องเสียตังค่ะเพราะว่าเรามีให้คุณผู้ชมเหมือนกัน2ชิ้น
2 ชิ้นนะคะฟรีเลยนะคะเข้าไปใน
2ก้อนเลย
Facebook เจี๊ยบอ้อมแฟนเพจนะคะไปเล่นเกมกับเรา2คนค่ะแล้วก็จริงๆยังมีรางวัลอีก10รางวัลจะเป็นรางวัลอะไรต้องเข้าไปดูในนั้นค่ะ
ไม่พอเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ขนมมีกันไปแล้วนะคะของหวานมีกันไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอพี่มอสนะคะเมนูอะไรฝากคุณแม่ใน Moss in the Kitchen ค่ะ
สนับสนุนโดยอิชิตันกรีนที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Moss in the Kitchen นะครับ ยังอยู่ในเดือนของวันแม่อยู่นะครับ แม่ๆหลายๆคนนะครับ ก็คงจะ happy กันไปแล้วนะครับ กับเมนูครั้งที่แล้วนะครับ เป็นน้ำพริกปลาทูน่าแหมพอบอกเมนูครั้งที่แล้วนะครับ ผมโดนแซวมานะครับ โดนสะกิดมาบอกว่า แล้วทำให้กับแม่ๆคนอื่นๆนะครับ แม่ตัวเองเนี่ยทำให้กินหรือเปล่านั่นไง บ่นน้อยใจไม่เป็นไรครับ พอบ่นน้อยใจปุ๊บทำให้ผมนึกถึงเมนูที่แม่ทำให้ กินประจำเลยนะครับ ก็คือคะน้าเนื้อน้ำมันหอย เวลา กลับมาจากโรงเรียนนะครับแล้วก็มาเจอแม่ ผมจะได้กินข้าวเย็นนะครับ กินข้าว แล้วก็คะน้าเนื้อมันหอยหอมๆอร่อยอร่อยซึ่งเมนูนี้นะครับ ผมทานประจำแน่นอนทำได้แน่นอนครับอ่ะ เอาละครับ ไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ใช้เนื้อ สันในอย่างดีนะครับ ซึ่งมันก็จะมีมันนะครับ เราก็ไม่เอาออกไป มันออกไปนะครับ พวกที่เป็นมันแทรกเนี่ยก็ต้องหั่นออกไป ก็หั่นตามขวางเส้นของเนื้อนะครับนี่ฮะเส้นของเนื้อมันก็วิ่งมาทางนี้ ถ้าเราหั่นทางนี้มันก็จะทานยากหน่อย นี่เราก็หั่นขวางไปเลยปุ๊บนี่ครับ เมนูนี้ก็เอาใจคนรักเนื้อนะครับจริงๆผมก็คือเป็นคนชอบทานเนื้อครับแหมเสียดายคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว คราวหน้าผมแก้ตัวจัดแบบว่าคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับ คือทานได้ทุกคนพอหั่นเนื้อเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะ นำเนื้อนี้นะฮะไป หมัก เพื่อให้รสชาติของเนื้อนะครับเวลา ผัดปุ๊บเนี่ย รสชาติมันจะออกมานะครับแล้วก็มันก็จะซึมอยู่ในเนื้อไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอตอนเราผัดเนี่ยมันก็จะมีความหวานของน้ำมันหอยอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับประมาณ15นาทีเอาไปใส่ในตู้เย็น หลังจากที่เราหมักเนื้อทิ้งไว้แล้วนะครับสักประมาณ15หรือ20นาทีนะครับแต่ว่าพอใส่แป้งลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปเร็วนะครับไม่ต้องใช้เวลาเยอะเอาละตอนนี้มาเตรียมผักนะครับก็คือคะน้าแล้วก็เห็ดฟางที่เราจะ เอามาผัดกับน้ำมันหอยนะครับ บางคนก็จะชอบแบบเป็นก้าน นะครับก็มันก้านในก้านมันจะมีไอ้ก้านคะน้าเนี่ยมันจะกรุบๆหน่อยสีแบบออกแบบขาวๆนิดนึงแล้วก็พอเคี้ยวไปมันจะกรุบๆแต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นยอดคะน้าหมดเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใบแก่ๆก็อาจจะไม่ต้อง แล้วก็อันนี้ครับพระเอกของเรื่องเลยครับน้ำมันหอยครับ เอาละครับตั้งกระทะให้ร้อน เนื้อลงไปครับ เห็ดฟางลงไปนะครับ คะน้านี่เดี๋ยวลงทีหลังเลยครับเพราะว่า ถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว ใบเขาจะเหี่ยว คะน้าครับ เรียบร้อยครับผม ก็นี่ครับเราชิมนิดนึงครับ ความหอม นิดเดียวพอ ร้อยครับ แวบเสร็จแล้วครับ เมนูของคุณแม่มอสนะครับซึ่งพร่ำสอนมอสมาตลอดเวลานะครับและนี่ครับผลงานล่าสุดคะน้าเนื้อน้ำมันหอยครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำทานเองนะครับสามารถร่วมสนุกนะครับมาตอบคำถามใน Facebook เจี๊ยบอ้อมแฟนเพจได้นะครับก็จะรับบัตรรับประทานอาหารห้องอาหารเมซองชินมาจากบันดาราสวีทสีลมแบงคอกนะครับเป็นเซตเมนูเคนโฮมจากเชฟปอมนะครับ1รางวัล2ท่านนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับวันนี้ต้อง bye bye ไปก่อนสวัสดีครับ
เรียกได้ว่าวันนี้คุณผู้ชมนะคะ ก็ได้ทริคดีๆ แล้วก็เมนูสุดพิเศษไปฝากคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แล้วใครที่มีเรื่องราวอะไรอยากจะพูดคุยกับเราสองคนนะคะ เข้าไปได้ใน Facebook เจี๊ยบอ้อมแฟนเพจได้เลยค่ะ
ใช่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องลาไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมดูเราสองคนนะคะ รับรองว่าวันนั้นจะเป็นวันดีๆของคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับเพื่อนซีของเจนแล้วค่ะ นั่นก็คือพอลล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอลล่าเทเลอร์ค่ะ แล้วก็ไลลาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในใจมัน เป็น
ทุกคนช่วยกันเลี้ยงหมดเราว่าเราโชคดี
แย่งกันว่าใครจะรักไลลาจะรักใครมาก